ของง่าย ทำกันไปทำกันไป ทำกันไป เออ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 ก๊อตอย่าแอนเยอะก๊อตก๊อตอย่าแอนเยอะพี่เสียว เออจับให้ดีจับให้ดี
ดูขาดีๆดูขาดีๆดูขาดี
ทำให้เหมือนทำให้เหมือน ถ้ามั่นใจแล้วขึ้นมายืนทำได้เลย
ๆ
เออ เออ เออ
โอ้โห
อ่าถ้ามั่นใจแล้วยืนทำได้เลยนะ เออเออ อ่าอ่าได้นะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เล่นเกมไม่ได้ให้จีบกันเฮ้ย อ่ามั่นใจทำได้เลย หมดเวลา เราจะให้คนที่ทำเสร็จแล้วนะฮะ
ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกเออ
คุณสามารถเอาผ้าปิดตาออกได้ เอาผ้าปิดตาออกได้เอาผ้าปิดตาออกได้แล้วค้างไว้นะท่าค้างไว้นะ
เอา
เออ อ่ะ
อ่า
ทีนี้เราจะให้คุณผู้ชมเป็นผู้ตัดสินนะครับนี่คือท่าของเรา คุณคิดว่า คู่ไหน เหมือนที่สุด
โอ้โห
ทำท่าค้างไว้ค้างไว้
เอาตีเอาไว้เอาไว้
ผมว่าพวกคุณโกงผมต้องตัดสินเองแล้ว
นี่สายเรียกคะแนนแล้วเนี่ย
ค้างไว้ค้างไว้
เอาเราเราเรียกคะแนนหน่อย เออ เรียกคะแนนแล้ว
ทำค้างไว้ครับค้างไว้ค้างไว้ ผมจะให้คะแนนนะฮะผมจะให้คะแนน ค้างไว้นะครับ คนนี้ไม่มีพอยต์ขา คนนี้ก็เอียง หุย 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 ดูใกล้สุด ดูใกล้สุด เห็นด้วยเปล่า
บาสบาสบาส
ของบาสไม่แอนน่ะของบาสไม่แอน
บาส
ของ ของตีไม่แอนของตีไม่แอน บาส ถามจริงเหรอนี่เราต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ พอพี่บอกไม่แอนเราแอนเลยเหรอ
ก็แอนไง
อ่ะ ถ้างั้นผมให้ทีมของคุณนะฮะสองคะแนน ทีมของคุณนะฮะ
ผิดด้านไม่ทักเลยเหรอ
ทีมของคุณโกง เขาให้เล่นเกมมีจีบกันอยู่ได้ เกมเขาให้ใบ้ไอ้นี่คุยกันเฉย เพราะนั้นผมให้ทีมคุณศูนย์ครับ ผมให้ทีมคุณหนึ่งคะแนน